สวัสดีพี่น้อง SL Lifestyle นำเสนออีกแล้ว อันนี้คือหญ้าแคทเอีย หรือหญ้าหูแมวเด้อพี่น้อง แซ่บหลายเด้อค่ะ ชนิดนี้ไม่ขมแต่มีขน ดูไม่น่าอร่อย แต่มันแซ่บอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เอามาฝากพี่น้องจักหน่อย สั้นๆ เด้อค่ะ เกิดนำสนามหญ้า เกิดนำป่านำหยัง หญ้าแคทเอีย หญ้าหูแมวเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บเวอร์เลยค่ะ แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เอาให้เบิ่งแค่คัด บ่ทันได้เก็บดอกพี่น้อง ออกมาย่างมาเห็นพอดีกอนี่มันงาม เลยถ่ายมาฝากพี่น้องจักหน่อยเนาะค่ะ ได้ยินบ่ ได้ยิน SL บ่ค่ะ SL Lifestyle Denmark เด้อค่ะพี่น้อง คันมักหาอยู่หากินของป่ากะ มาหา SL ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เข้ามารับชมได้เด้อค่ะ ฝากช่องหน่อยๆ แหน่เด้อ